สวัสดีครับ ยามเย็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ กับลมหนาวที่โชยพัดผ่านมาทางฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะวันนี้เราจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเพาะเห็ดในฤดูหนาวมาฝากกันนะ ทางรอดหรือทางเลี่ยง ในตอนนี้ผมก็ขอเกริ่นหัวหน่อยนะครับ ขอฝากหน่อยนะครับ เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะของทางฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ก็ทำการหยอดเชื้อเสร็จแล้ว เมื่อวานนี้นึ่งก้อนนะ ถ้าใครติดตามเฟซผมอยู่กับ TikTok อยู่ก็จะเห็นว่าผมนึ่งก้อนนะครับ ตอนนี้หยอดเชื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอห่มผ้านะครับ เพื่อให้ความอบอุ่นให้เชื้อเดินนะ ชุดนี้นะก็จะเป็นคอสีฟ้าครับ เชื้อจะเป็นตัว พี ดี เอ เป็นแม่พันธุ์ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ทางฟาร์มทำใช้เองนะ แล้วก็ทำจำหน่ายให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ก้อนละ สิบ บาทนะครับ โหลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า สำหรับลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะครับ ก็จะมีเรทราคาอยู่ในรายละเอียดใต้วิดีโอตรงนี้นะครับ ไปกดดูกันนะครับ ช่องทางติดต่อก็มีให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็เพิ่งหยอดไปนะครับ ชุดนี้จะใช้ได้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวในจุดจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวพาชมก่อน อ่ะ ในช่วงนี้นะครับ ทางฟาร์มก็จะทำเห็ดอยู่สองตัวก็คือนะ เชื้อเห็ดฟางนะครับ แล้วก็เป็นตัวนางฟ้าภูฐานนะครับ ที่ลูกค้าสั่งไว้ ชุดนี้ก็หยอดไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบแปด เดือนตุลานะครับ ยี่สิบแปด เดือนตุลา เวลา สิบหกนาฬิกาครับ นี่ การเดินของเชื้อก็นี่นะครับ มาเศษสามส่วนสี่ของก้อนละ ชุดนี้ก็จะไปพร้อมเปิดอีกทีก็คือช่วงประมาณวันที่ อ่า ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบห้า ก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็ดูว่าดอกจะดันหรือเปล่า ถ้าดอกไม่ดันก่อนก็จะถึงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ค่อยเปิด หรือปล่อยไปสัก สามสิบห้า วันค่อยเปิด ก้อนเชื้อให้มันรัดตัวดีๆนะครับ มันจะต้านทานโรคได้ดี แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีด้วยนะ <coughs> ก้อนนางฟ้าภูฐานก้อนเท่าไหร่นะ นางฟ้าภูฐานก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละแปดบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะวันนี้มากับบรรยากาศที่แปลกหน่อย เดี๋ยวคุยเรื่องการ เพาะเห็ดฟางในฤดูหนาว แต่ว่า คิดขึ้นได้ครับ คิดขึ้นได้ว่าต้องมาเก็บ เก็บเห็ดภูฐานนะครับ อันนี้มันก็ ผมจะโละแล้วแหละ ก้อนอายุสามเดือนแล้วนะครับ อันนี้มันก็ ออกอยู่นะครับ ออกบ้างไม่ออกบ้าง มันก็จะเป็นเก็บแจกซะมากกว่านะ ส่วนมาก อันนี้ให้น้ำค่อนข้างบ่อยหน่อย ช่วงนี้ก็ ลมค่อนข้างแรงนะครับนี่ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน เกี่ยวกับ อ่า การเพาะเห็ดฟางในหน้าหนาวนะ หลายคนก็กำลังรอติดตามคลิปนะ ว่าไหนว่าจะพูดเรื่องเห็ดฟางหน้าหนาวให้ฟังเข้าหน้าหนาวแล้วก็ยังไม่พูดนะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะ ขอ เก็บเห็ด แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเรา ไปนั่งคุยกันดีๆ หรือใครอยากดูเก็บเห็ด อันนี้เห็ดมันไม่สวยแล้วแหละนะครับ มันอายุมันเยอะแล้ว เก็บได้เป็นตันแล้วนะครับ สามเดือน สามเดือนเก็บเห็ดไป ประมาณหนึ่งตันเนี่ยนะครับ มัน เริ่มเน่าเริ่มอะไรไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลจริงๆ เพราะว่าเร่งเชื้อเร่งอะไรให้ ทีมงานเพาะเห็ดของเรา ก็เวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อย บางคนบอกทำไมไม่ค่อยเห็นคลิปเลย ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ช่วงนี้ไปก็จะเริ่มเพาะเห็ดฟางแล้วครับ โรงเรือนก็เสร็จแล้ว เดี๋ยว ทำก้อนภูฐานให้ลูกค้าทางเพชรบูรณ์เสร็จรอบนี้ก็ เริ่มอัดคลิปลงนะครับ เริ่มอัดคลิปการ เพาะเห็ดนาง อ่าเพาะเห็ดฟางให้ให้ชมแล้วนะครับ ก็จะพาชมตั้งแต่ไปซื้อกากมันนู่นแหละนะ พาไปลานไปดูซื้อกากมันอะไรด้วย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวไปนั่งคุยกันครับ อ่ะทีนี้นะครับ ผมเก็บเห็ดภูฐานเสร็จแล้วแหละ ได้ประมาณสองกิโลกว่า อ่าสาระในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การเพาะเห็ดฟางในหน้าหนาว ที่ใช้กับโรงเรือน ทีนี้มันมีอะไรที่ ควรระวัง และควรใส่ใจนะครับ ในการเพาะเห็ดหน้าหนาว โดยเฉพาะ สายกากมันที่ใช้วัสดุเพาะเป็นเปลือกมันกากมันเหมือนผมนะครับ ก็ ควรรู้ไว้โดยเฉพาะมือใหม่นะ ถ้าเป็น มือเก่ามือขมังไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ ทีนี้นะครับสำหรับในฤดูหนาวเนี่ยสิ่งปัจจัย ที่มันจะเกิดก็คือนะครับหนึ่งความเย็น มาแน่นอนแหละเพราะว่าหน้าหนาวความเย็นละหนึ่งนะครับสองเรื่องการโคจรของดวงอาทิตย์ที่มันจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปหน่อยหนึ่ง นะครับถ้าใครหันหน้าโรงเรือนขึ้นทางทิศตะวันออกเหมือนตอนเนี้ยนะครับ ก็ อันนี้ผมหันหน้าขึ้นทิศตะวันออกด้านหลังผมคือทิศตะวันตกนะครับ ทีนี้ดวงอาทิตย์ที่มันเคยขึ้นตรงๆ ตรงๆแล้วก็ผ่านหัวเราไป ทีนี้นะครับดวงอาทิตย์เขาจะเฉียงออกไปทางทิศใต้หน่อยหนึ่ง เฉียงเฉียงออกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมันมันมีผลกระทบอะไรกับกับเห็ดเราบ้างนะเดี๋ยวทีนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ เตรียมโรงเรือนก่อนเอาข้อแรกก่อนคือการเตรียมโรงเรือนในฤดูหนาวนะครับ โรงเรือนนะครับที่เหมาะที่สุดในการเพาะเห็ดฟางเหมือนที่ผมเคยพูดมานะ เคยพูดมาหลายๆ อี พี ก็คือ เป็นโรงเรือนนะโดยเฉพาะมือใหม่ เป็นโรงเรือนที่มีขนาด กระทัดรัด ไม่ใหญ่โตมากโรงเรือนที่เหมาะกับการเพาะเห็ดฟางมากที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่คูณเจ็ด ไปถึงขนาดใหญ่สุดคือ ห้าคูณเก้า นะครับ แต่สำหรับผมเองนะ ตามที่ผมเคยทำ ห้าคูณเก้า ห้าคูณแปด นะครับมา ผมก็ยังไม่ถูกใจนะ อ่ะทีนี้ผมก็ ใช้เป็นโรงปูนปัจจุบันก็คือ ห้าจุดห้า ยาว เจ็ด นะครับ ชั้นเพาะยาวอยู่ที่ หก เมตรแบบ หก ถาด นี่คือขนาดที่ผมลดลงมาอีกนะครับ ลดลงมาอีก ลดขนาดให้มันเล็กลงมาอีก อ่ะอย่างที่บอกแหละครับ ให้อากาศด้านหน้ากับด้านหลังมันถ่ายเทถึงกลางโรงเรือน แล้วก็เป็นการประหยัดเปลือกมันไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ได้เห็ดออกมาก็ตามทฤษฎีมันก็ควรจะออก ดีนั่นแหละนะครับ เพราะว่าอากาศมันส่งถึงหัวกับท้าย ถ้าโรงเรือนมันยาวนะครับ มันตรงกลางมันจะอับอากาศ จะเกิดเห็ดบ้าใยหรือเห็ดไม่ค่อยติดเม็ดหรือเกิดไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าผ่านไปในฤดูอื่นนะ อาจจะเกิดดีเต็มโรงนะครับ แต่พอมาฤดูหนาวก็จะเกิดปัญหาเรื่อง การอบอุณหภูมิยากสำหรับโรงใหญ่นะ อบอุณหภูมิยากดันไม่ขึ้นนะ อ่า เปลือกมันใช้เยอะนะครับ ทีนี้พอเปลือกมันใช้เยอะนะครับ อ่า มันก็จะเปลืองพลังงานในการนึ่งนะครับ ทำไมถึงเปลืองพลังงานในการนึ่งนะครับ หลักการมันก็มีเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วว่า เมื่อวัสดุใดอ่า มีมากนะครับ เมื่อวัสดุใดมีมาก อ่า มันก็ย่อมเวลานึ่งไอน้ำย่อมใช้เวลามากกว่าปกติ หรือใช้อุณหภูมิที่แรงกว่าปกติ เนื่องจากปริมาตรของ สิ่งที่เราจะทำการนึ่งมันเยอะกว่ามันจะดูดซับความร้อนให้ได้องศาตามที่เราต้องการนะ จากเราเคยนึ่งกากมันนะครับ ที่ใส่บางๆหน่อยสักประมาณ อ่า โรงหนึ่งสามตันอย่างเงี้ย เราใช้เวลาในฤดูร้อนสักประมาณ สี่ชั่วโมง เราก็สามารถ จบการนึ่งที่ หกสิบ องศาขึ้นได้นะครับ แต่พอเป็นหน้าหนาวเราต้องเพิ่มกากมันเข้าเป็น สี่ ตันนะ กากมันเข้าเป็น สี่ ตัน เมื่อกากมันเพิ่มปริมาตรขึ้นระยะเวลาที่มันจะไปแตะ หกสิบ องศา มันก็ จะใช้ระยะเวลาที่ยืดยาวมากกว่าเดิมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอถึงหน้าหนาวปุ๊บสภาพอากาศข้างนอกยิ่งเป็นโรงผ้าใบนะครับ มันก็จะมีความเย็นด้านนอกปะทะกับด้านใน มันก็จะดูดไอความร้อนของเราออกทำให้การนึ่งยากเข้าไปอีก นี่สำหรับโรงใหญ่นะครับสำหรับโรงใหญ่นะ ทีนี้นะครับจริงๆแล้วในฤดูหนาวเนี่ยเราควรจะเป็นเห็ดฟางโรงเล็กนะครับ ขนาดสักสี่คูณเจ็ด ห้าคูณเจ็ด ใหญ่สุดก็ประมาณห้าคูณแปดนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นขนาดที่เหมาะสำหรับในฤดูหนาวที่เราจะสามารถควบคุมดูแลสภาพภายในโรงเรือนได้ง่ายขึ้น การอบอุณหภูมินะครับ การอบไอน้ำที่ทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชำนาญแล้วก็สภาพอากาศแต่ละพื้นที่ หลายท่านอาจจะแย้งผมว่าโรงใหญ่ผมก็ทำหน้าหนาวปกติก็ได้อะในนั่นในมันเป็นที่ของท่านนะครับ แต่โดยหลักการแล้วนะครับ แต่โดย สิ่งที่ปฏิบัติแล้วนะครับ อะไรที่มันเล็กกว่านะครับ มันย่อมดูแลง่ายกว่าสิ่งของที่มันใหญ่นะครับ นั่นคือเรื่องเรื่องที่มันเป็น จริงตามธรรมชาติของมันอย่างนั้นอ่ะโดยเฉพาะมือใหม่เห็นเขาสร้างโรงห้าคูณเก้า หกคูณสิบสองนะครับ ความคิดอันดับแรกแวบแรกเลยโรงใหญ่ได้เห็ดเยอะ ไม่ต้องทำโรงเรือนมาก ทำหลังเดียวให้เห็ดออกเยอะๆไปเลยนะ แต่ก่อนผมคิดแบบนี้นะ ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ แต่พอมาลงมือปฏิบัติจริงๆ เปลืองแรงนะครับ เพราะว่ากากมันก็ใช้เยอะนะครับ เปลืองทุนทรัพย์นะครับ เห็ดไม่ค่อยออก เมื่อมาเทียบกับโรงเล็กนะ โรงเล็กผมจะทำไว้ห้าคูณเก้า ห้าคูณแปด โรงเล็กห้าคูณแปดผมได้เห็ดมากกว่า มากกว่าโรงใหญ่นะครับ ประมาณหนึ่งเท่านะ ประมาณหนึ่งเท่า หรือ อ่า บางทีก็ได้มากกว่าประมาณสองเท่า เห็ดโรงใหญ่ บางทีเนี่ยห้าคูณเก้าของผมเนี่ย ออกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โล แต่โรงเล็กผม หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล อย่างไม่ออกก็ประมาณ เก้าสิบ กิโล ถ้าโรงเล็กผมได้ เก้าสิบ โล โรงใหญ่ผมจะได้อยู่แค่ประมาณ ห้าสิบ โลนะแต่ก่อน เนี่ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็เกิดปัญหาเรื่องของโรงเรือนตรงนี้ขึ้นมา ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่า อ่า แต่ละฤดูกาลนะ เราก็ควรใช้โรงเรือนที่เหมาะนะ โรงเรือนที่เหมาะกับการเพาะแต่ละฤดูกาล ถ้าใครมีโรงใหญ่ก็ดีครับ ใช้ใน ใช้ในฤดูร้อน ฤดูฝนก็ดีนะ พอนะครับ หน้าหนาวเราก็ควรมีโรงเล็กไว้ด้วย เพราะฉะนั้นการสร้างโรงเรือนนะครับ เราควรมีไว้ ทุกฤดูกาลนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงใหญ่โรงเล็กนะ ก็ว่าไป แต่มาตรฐานผมก็ให้ใหญ่สุดประมาณห้าคูณเก้านะครับ ถ้าขนาดกลางๆก็ห้าคูณแปด แต่ถ้าใครชอบแบบดูแลง่ายหน่อยสะดวกเหมือนผมก็เอาสักห้าคูณเจ็ดนะครับ ห้าคูณเจ็ด ห้าจุดห้าคูณเจ็ด สี่คูณเจ็ด ก็แล้วแต่นะ บีบชั้นเพาะให้มันแมทกับขนาดโรงเรือนของเราเอา มันก็จะช่วยเซฟทั้งแรงของเราต้นทุนนะครับ แล้วก็ เรื่องเชื้อเพลิงในการนึ่งไอน้ำยิ่งถ้าใครใช้แก๊สเหมือนผมนะข้อนี้ควรคำนึงอย่างมากเลย เรื่องของพลังงานที่จะมาใช้ในการนึ่งโรงเรือนนะอย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องวัสดุเพาะนะครับเรื่องวัสดุเพาะก็จำเป็นสำคัญไม่น้อยกว่ากระบวนการ การใช้โรงเรือนที่ถูกหลักนะครับในฤดูหนาวนะยิ่งหนาวจัดๆนี่ยิ่งเป็นปัญหาทีนี้วัสดุเพาะที่เป็นกากมันเนี่ย ตัวกากมันประเภทไหนที่เหมาะที่สุดในการเพาะเห็ดในฤดูหนาวผมก็จะบอกเลยว่าตัวที่เหมาะที่สุดนะครับในฤดูหนาวนั่นคือกากล้างกากล้างผสมกากดินก็ได้หรือเป็นล้างผสมสดก็ได้หรือเป็นล้าง ล้วนก็ได้นะครับใส่ในปริมาณที่หนาหน่อยแต่ขอร้องอย่างหนึ่งคือหมักให้ได้ที่นะครับหมักหลายๆวันมีการกลับกองของวัสดุเพาะอยู่ ทุก สี่ถึงห้า วันหรือ สามถึงห้า วันนะให้ดูพิจารณาจากกองหมักและกลิ่นกองหมักนะครับอาจจะใช้เวลาในการหมักถ้าเป็นกากล้างใหม่ๆมาเลยนะครับกากล้างใหม่ๆมาจากโรงงานเลยอาจจะใช้เวลาหมักสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันเลยทีเดียวนะในฤดูหนาวเพราะว่ามันไม่มีแดด พอไม่มีแดดเนี่ย อี เอ็ม กับกากน้ำตาลที่เราใช้ขยายตัว อี เอ็ม จุลินทรีย์เนี่ย มันไม่ค่อยทำงานเพราะว่าจุลินทรีย์ต้องการความร้อนจากแสงแดดในการขยายแล้วก็ย่อยสลายวัสดุเพาะนะครับเพราะฉะนั้นในฤดูหนาวมันจึงขยับเวลาในการ หนึ่งก็อ่าขออภัยขยับเวลาในการหมักวัสดุเพาะ อ่านานไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอกากล้างเก่าในโรงงานที่มันเพิ่งเก่าสักประมาณห้าวันสิบวันแนะนำเอาตัวนั้นมาเลยดีกว่าแล้วเราจะประหยัดเรื่องเวลาในการหมักวัสดุเพาะมากขึ้นนะครับทีนี้เรื่องสัดส่วนในการ หมักจะใช้อะไรบ้างอ่ะหลายคนขอสูตรซะเหลือเกินนะครับขอผมมาเยอะเลยเรื่องของสูตรหมักนะครับสูตรหมักวัสดุเพาะ โทรมาถามจะใช้ กากมันเท่านี้ใช้ปูนขาวเท่าไหร่ใช้ยิปซัมใช้ปูไหมต้องใส่สูตรเสมอต้องใส่ยูเรียหรือเปล่าสารพันปัญหา อ่ะนะครับมากมายหลายเรื่องนะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ไปในคลิปต่อต่อไปนะครับจะเล่าแจ้งแถลงไขให้ฟังนี่คือ อี พี แรกในการเพาะเห็ดหน้าหนาวไปสำรวจโรงเรือนกันก่อนนะครับแล้วเจอกันใน อี พี ที่สองในการเพาะเห็ดหน้าหนาวเรื่องของการกำหนดวัสดุเพาะและก็ส่วนผสมในการหมักที่เหมาะสมเจอกัน อี พี สองครับผม